สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ อืม วันนี้แสงเยอะไปสงสัยสักครู่นะ ขออนุญาต ปรับก่อน โอเค แสงเยอะไปหน่อยทุกคนด้วยนะครับ วันนี้แสง อ่า มา โอ้ อันนี้ก็แสงมืดไปหน่อย แต่ก็ไม่เป็นไร ได้เห็นถึง โอ้โห แสงมืดไปว่ะ แต่ก็ไม่เป็นไรนะครับทุกคน สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ก็มานะครับทำ ASMR นะครับกับ พ่อบ้านเกมมิ่งนะฮะ วันนี้จะเป็นในส่วนของการกิน snack ครับผม โอ้ มันมืดไปหน่อยนะวันนี้ แต่ไม่เป็นไรนะครับ อาจจะมืดไปนิดนึงนะฮะ เพราะตัวของ ส่วนอาหารตัวนี้มันจะดูดกับ green screen นะครับ ก็เลยใช้แบบมืดๆนิดนึงแล้วกัน เดี๋ยวขอลองเปิดไฟสักนิดนึงนะ ไม่คิดว่ามันจะมืดขนาดนี้ โอเค อ่า เอาประมาณนี้พอได้ นะครับ โอ้ ตัวอาหารมันแบบว่า นี่มากเลยครับทุกคน ชุบชุบอ่ะนี่ก็ไม่เป็นไร นี่ครับ วันนี้ สวัสดีทุกคนด้วยนะ มาเป็น ASMR กับพ่อบ้านเกมมิ่งวันนี้ นี่เลยขอแนะนำเมนูนี้เป็นเมนู snack ครับ แต่ปกติแล้วผมจะไม่ค่อยได้กินของ ขนมขบเคี้ยวพวกนี้นะ แต่วันเนี้ย อยากจะลองเปลี่ยนแนวนะครับ นุ่ม ให้ทายว่ามีขนมอะไรบ้าง อืม จริงๆพูดชื่อแบรนด์ไม่ได้นะครับ <laughs> ก็มาเริ่มกันเลยนะครับกับการ กินวันนี้นะ อืม อร่อย วันนี้จะให้เสียง ของขนมนะครับสำหรับคนที่ไดเอทอยู่นะฮะก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ มันมีแต่อะไรอร่อยทั้งนั้นเลยนะ ทั้งสาหร่ายนะครับ แล้วก็ เขาเรียกอะไร อ่า ไม่รู้อะมันพูดชื่อแบรนด์ไม่อยากพูดชื่อแบรนด์ <laughs> บอกเลยว่าอันเนี้ยมันเป็น รสกระเทียม อืม ให้ทายว่ามันคืออะไร แต่ผมจะไม่พูดชื่อแบรนด์แล้วกันนะฮะ อืม ลองกินแบบ กินแบบนี้นะฮะทุกคน กินแบบนี้เลยครับ นี่ อ่า อืม อร่อย จะแบบว่าลองใส่แบบเยอะๆเลย ทดสอบความใหญ่ของปาก อืม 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 มันก็แบบเน้นเป็นแบบ snack นะ ดูดนิ้วโชว์ไปทีนึง อร่อยเว้ยเฮ้ยอันนี้อร่อยมากแหละ เฮ้ยนี่อร่อย เห็นแล้วอยากกินตามอืม อืม อ่า อืม ถือเป็น cheat day วันนี้ กินอาหารตามใจฉัน นี่วิธีการกินก็คือต้องหยิบเข้ามาแบบ ใหญ่ๆเลยเยอะๆเลยไหม เยอะแบบนี้เลย อ้าว อืม กรอบ อร่อย ผงชูรสไม่เยอะ กินได้กินดี อืม นี่คือสาหร่ายเนาะ เรามาทดสอบความกรอบของมันนะครับทุกคน เอาเข้าไปในปากแล้วยังมีความกรอบ พร้อมกับน้ำอัดลม โอ้โห โอ้โหฟินเกิน เออ ก็เที่ยงแล้วนะครับ อยากให้ทุกคนหาอะไรทานด้วยนะ เป็นห่วงนะครับ ใครพยายามอย่าลด อย่าไม่กินอาหารนะครับ แต่ควบคุมอาหารดีกว่าครับ ออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอนะ แล้วเราจะสามารถกินตามใจอยากได้นะฮะ ถ้าเราออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ อืม มา อืม อืม อร่อย อืม กินข้าวเที่ยงกันด้วยนะครับทุกคน กินไปพูดคุยกันไปหรือดูผมกินไปก็ได้นะฮะ อืม สุดยอดวันนี้จัดไป เครื่องไม่เหลือ อ่า ไปเอาให้หมดนี่ครับ อืม ฟินมากเลย คือนานๆจะตะบะแตกทีนะ ปกตินะ ก็ปกติแล้วผมจะไม่กินขนมเลยเว้ยทุกคน ขนมของหวาน น้ำหวาน น้ำอัดลม ผมจะไม่กินเลย นะครับ แต่ว่าวันนี้เป็นวันพิเศษวันหนึ่งแล้วกันนะครับ พอได้กินแล้วแม่งฟินจริงเว้ย กินขนมพร้อมกับน้ำอัดลมแล้ว โอ้โห บอกเลยไม่รู้จะฟินขนาดไหนละ แต่อย่างที่บอกนะครับ ก็ต้องกินอย่างพอเหมาะพอควรนะครับ นานๆกินครั้งได้นะ แต่อย่ากินบ่อยฮะ ไม่น่าใส่เสื้อแดงข้างในเลย เพราะมันเคี้ยวดุจัง อย่างอื่นก็ดุนะ อืม เกลี้ยง บอกเลยวันนี้กินเกลี้ยง อืม และ ก็เรียบร้อยสำหรับมื้อวันศุกร์นี้นะครับ ดูดนิ้วโชว์ไปที อิ่มมากเลย อร่อยสุดๆนะครับ ขออนุญาตป่ะ ขออนุญาตนะ ปึ๊บ อืม น้ำอัดลมนะครับทุกคน ชื่อ เดี๋ยวจะให้ได้ยิน เสียงฟองซ่า เสียงเปิดขวดดีกว่า เดี๋ยวให้ได้ยินเสียงเปิดขวด โอ้โห <laughs> โอเคสำหรับวันนี้ก็ ก็ หอมปากหอมคอนะครับกับ snack นะครับการกินวันนี้นะครับเป็นของหวานอ่าไม่ใช่เป็นของขนมทานเล่นนะครับแต่ว่ามันจะมีความกรอบนะครับกิมมิคของวันนี้ก็คือความกรอบดังกรอบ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 นะครับส่วนมื้อหน้านะครับวันศุกร์หน้าเนี่ยจะเป็นอาหารอะไรนะครับเดี๋ยวเราคอยติดตามลมชมนะครับศุกร์หน้าตอนเที่ยงนะครับทางไงนะวันนี้เนี่ยขอลาไปก่อนนะวันนี้บอกเลยว่า เกลี้ยงไม่เหลือแม้แต่ชิ้นเดียวนี่ครับแล้วเดี๋ยวไปคุยกัน ศุกร์หน้าเจอกันตอนเที่ยงกับ ASMR นะครับผมอาหารไปแล้วทุกคนสำหรับวันนี้นะครับบ๊ายบาย สวัสดีครับผมกินน้ำโชว์ไปหนึ่งที ไปแล้วจ้าบ๊ายบาย